สวัสดีครับเพื่อน วันนี้เราจะมาเข้าแหล่งที่เรา อยากมากันนานแล้วก็ได้ยินชื่อมานานแล้วว่าที่นี่ เป็นแหล่งที่มีสิ่งที่เราต้องการอยู่นะครับ มันจะเป็นปลากัดป่ามหาชัยนะครับผมแล้วก็ สีสันเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า จะไม่เหมือนกับที่อื่น แล้วเป็นลักษณะเฉพาะพิเศษนะครับผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวได้ตัวแล้วก็เราจะอัปเดตกันวันนี้ในคลิปนี้เลยครับผมตามไปดูกันครับเพื่อน แต่กูยังอยากจะหาป่านี้อยู่เนี่ย
เขาบอกว่าป่าอะไรนี้นะ
ไอซอยนั้นนะที่เราดูแล้วเราคิดว่าจะใช่
ใช่ไหม จะไปหาร่องไหนวะน่าจะ
เราหาทางนั้น ลงเลยได้นะเนี่ย
ดูแล้วมีแววไหมครับ
ก็ ต้องหายครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างดีอยู่
เอก65
65มันก็ใหญ่ไป
แล้วก็อันนี้ครับ น้องเนมครับ วงการกุ้งรู้จักกัน ส่วนเราวงการอะไรครับ
พ่อค้าขายกุ้ง
อ๋อแล้วกุ้งกุลาใช่ไหมครับ มามันจะอยู่ในลักษณะไหนบ้างครับ
ก็ ถ้าที่อื่นเนี่ยเราจะเห็นหวอดได้ง่ายข้างกอครับแต่ว่าที่เนี่ย มันจะซับซ้อนแล้วมันจะอยู่ใต้ใบไม้อีกทีหนึ่ง ซึ่งต้องสังเกตดีๆเลยครับเพราะว่า น้ำมันค่อนข้างโล่งปลามันต้อง ใช้วิธีการพรางตัวที่ดีครับ
อุปกรณ์เสริม
มันก็เลยทำให้เราหายากขึ้น
อุปกรณ์เสริม
ลองดูก่อนครับ
ใส่ตะกร้าก่อนนะ
เกล็ดผุ
เอาอีกแล้วครับมหาชัยแบ็กสตาร์
ตัวนี้เป็นเกล็ดผุครับ ไปหยิบกระเป๋าให้หน่อย เนี่ยจุ่มน้ำมันนิดนึงจุ่มน้ำแล้วก็
มหาชัยแบ็กสตาร์อุ้ยดำเกิน
ไหนดูดิ เล่นผมมึงดิ ทำไมตัวบักเอกเลยนะ
ดำมากเลย
โอ้ย
ตัวนี้เกล็ดผุ
ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวขอยนโฉมด้านข้างในถุงอีกที
ได้ครับ ดูตรงนี้เลยครับเอาแสงอาทิตย์ไปเลย ชึบ
ตัวนี้แบบ
ไม่เห็นเลยครับแสงอาทิตย์ โดนแสงไม่ได้
จะหาคำไหนมาเปรียบดีเนี่ยตัวนี้
แดดออกเดี๋ยวก็เดินหาเรื่อยๆ
ก็แดดออกพอดี
เราอย่าไปจิ้มอย่างนั้นไม่ได้มันมีไว้ช้อน
เต็มมั่งวะ
โอ้โหตัวนี้ปากงอนหัวดำ
นั่นแหละทั้งวัน
น่าจะต้องดูตรงนี้
ออกมาไม่ไกลจากจุดเดิมอ่ะ
โอ้โห สิ่งที่ผมรอคอยวันนี้ ทำไมเหมือนขอแล้วได้เลยก็ไม่รู้ครับ
ว่ามึงไหวเลยกูแทบสาดน้ำมาตอนก่อนเข้าอ่ะ
เพื่อนๆครับตัวเมียเกล็ดผุครับผม เป็นที่นี่เป็นปลาที่มีค่ามากกว่าตัวผู้อีกเพราะว่า ถ้าไม่ใช่ช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยมันหาตัวไม่ได้ นะครับ
ลอง อ่ะกำลังดี
โอเคครับเพื่อนตอนนี้เก็บก่อนครับ อีก
ครับ
สวิง
ตัวใหญ่เหรออ๋อครับผม ทางนี้นะ
ไหนดูข้างๆตัว ไม่ได้
นี่นะเดี๋ยวผมเปิดเบาๆให้
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
เกตแบ็กสตาร์เหมือนเดิมฮะ มหาชัยแบ็กสตาร์
สุดๆครับผม
นี่ก็ตัดจากนี่ออกสักหน่อยนะ
ก็เหมือนเดิมครับพี่เอกเราก็บ่นที่ผายตั้งแต่ ตื่นนอนยันป่านนี้พี่เอกก็ยังบ่นอยู่
เจอมาแล้วตัว
สอยเฮียกูอะหาวันนั้นกูมาหาคนเดียวเหงื่อแตกจมน้ำจมท่า มีใครมาบอกกูเลยว่าตรงไหนมี จนกูท้อแล้วกูลองเดินมาจิ้มดูเจอวอร์ดวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเลยเหรอ นี่ไงไอ้เจอแล้วโอ้ยวุฒิหลุมอะไรนะ นี่เนี่ยกูจะส่งให้มึงอยู่เนี่ยแต่กูเดินไม่ถึง
ไม่ได้ มัน เอาไม่อำนวยเลย ไม่มี ลุงน่าจะออกมาแล้ว เฮ้ยใครก็ได้กูขึ้นไม่ได้
เขาก็มาหาประกาศเหมือนกันน่ะ
นะ ขึ้นไม่ได้เนม เด็ดพี่ ช่วยด้วย
ลงไปได้ทำไมขึ้นไม่ได้
ข้างล่างมันไม่ใช่ที่ที่จะแบบ
มีประกาศอ่ะ
มันคือป่าดิบชื้น ซึ่งปีนึงอ่ะ ขอแค่มีน้ำผ่าน
เอ้ย ทำไมไม่ล็อกไอ้ล็อกไม่พอวะ ทำไมไม่ล็อกกับนี้วะ
เพื่อนครับเพื่อน ที่นี่ไม่ใช่ครับ <laughs> ผมเข้าใจผิดมาตลอดว่าที่นี่ใช่แต่ภารกิจไปอีกหนึ่งวันครับเพื่อนสำหรับการค้นหาปลากัดป่ามหาชัยหรือที่เพื่อนๆเขาเรียกกันว่ามหาชัยแบล็กสตาร์ตัวของมันเนี่ยจะเป็นปลากัดมหาชัยสายดั้งเดิมของบ้านเราเลยครับซึ่ง เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าเกล็ดตุ๊กแก แล้วพอมาอีกระยะหนึ่งก็จะเรียกว่าเกล็ดผุนะครับผมหลังๆนี้มีเพื่อนตั้งชื่อให้ว่าเป็น Black Star ก็เรามาหาให้ดูครับแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตในเรื่องของคลิปต่อๆไปให้ในเรื่องของการฟอร์มแล้วหน้าตาของไอ้เจ้าปลากัดป่ามหาชัย Black Star เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็ยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากครับผมจากพวกเราทีมงานนิยมชมช้อนแล้วก็อย่าลืม กดถูกใจกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับมากครับ